พี่น้องนะครับ ผมช่างแตกจักรพงษ์เด้อนะครับกะ ได้เวลาแล้วพี่น้องได้เวลาที่จะแคะความเจ็บปวด ออกมาใช้ประโยชน์แล้วครับพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้นะครับยามมื้อแลงนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ มื้อนี้ยามมื้อแลงนะครับ ผมสิกลับบ้านต่างจังหวัดด่วนนะครับ เพราะว่า แม่ใหญ่นะครับเพิ่นเข้าโรงพยาบาลเรื้อรังแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะ จะส่งยโสนะครับ ส่วนลูกสาวนะครับสำบายบ่สำบายมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่สบายมาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ อยู่ที่บ้านนอกเหมือนกันนะครับ พี่สาวก็ไม่รู้จะไปเฝ้าใครนะครับ ก็เลยนะครับ เราก็เลยเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ ทั้งแม่แล้วก็ทั้งลูกเนี่ย ผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยผมก็เลยต้อง คือเราต้องไปช่วยพี่สาวเรานะครับ เพราะว่าเรามีกันอยู่แค่นี้นะครับ ไปช่วยเขาวันสองวันก็ยังดีนะครับเขาไม่ได้ร้องขอนะครับ แต่ว่าผมตัดสินใจที่จะเดินทางกลับบ้านกลับจังหวัดเองนะครับ ก็เลยนะครับ ผมก็เลยต้องหาทุนที่จะ เติมน้ำมันกลับบ้านนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปส่งจากพอที่จะมันมีกำไรนะ ถ้ากลับบ้านนะครับ ก็ต้องใช้ทุนตัวเองแหละนะครับ ซึ่งจะเป็นค่าน้ำมันนะครับ วันนี้มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาที่เราจะ แคะความเจ็บปวดของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไอ้ตัวเจ็บละร้อยของผมดูก่อนว่ามันจะได้กี่บาทนะครับ ผมจะใช้มันเป็นค่าน้ำมันนะครับ ดึงเอา ความเจ็บปวดของเราเนี่ยมันให้มันมาทำประโยชน์นะครับ ให้ตัวเราจริงๆผมว่าจะไม่แคะเลยนะครับ ผมคิดว่าจะให้มันเต็มก่อน ผมถึงจะแคะนะครับ แต่วันนี้ก็คือว่ามันจะมาช่วยเราในตอนฉุกเฉินเนี่ยมันก็ยังช่วยได้นะครับเลยตัดสินใจที่จะ แคะมันออกมาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่แล้วมันก็จะเป็นค่าน้ำมัน ให้กับเรานะครับ ที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วเป็นค่าใช้จ่ายในการที่จะไป เฝ้าไข้ลูกอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็นะครับ เป็น ค่าเดินทางนะครับ ไปกับกรุงเทพยโสนะครับ โดยใช้รถของตัวเองนะครับ เติมน้ำมันนะครับ ไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับ น่าจะอยู่ที่ 2-3 พันอยู่นะครับ ค่าน้ำมันก็นะครับ แพงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ น้ำมันก็แพงนะครับ เราก็เอานี่แหละครับ เอา ที่ผมเขียนไว้ว่าเป็นมันไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เจ็บละร้อยเนี่ยนะครับ ผมเริ่มเก็บเริ่ม1 มกรานะครับ67นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้หยอดเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เจ็บมาช่วงหลังๆก็มีเจ็บบ้างนิดหน่อยนะครับ มีเครียดมีอะไรบ้างเราก็หาเงินมาแล้วก็มาหยอดมันนะครับ เนาะนะครับหลายปีมาแล้วผมได้ตั้ง 90,000 กว่านะครับเอ้ย 9,000 กว่านะครับ ได้ 9,000 นะครับ 9,000 กว่าบาทนะครับ หลายปีมาแล้วที่ผมลงคลิปนะครับมาวันนี้ก็เราต้องใช้มันให้มันเป็นประโยชน์แล้วแหละนะครับ ความเจ็บของเรานะครับ ผมจะแค่กระปุกใหญ่ก่อนนะกระปุกเล็กมันมีแต่แบงค์20นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับขี้เกียจนับมาทีนี้มาเลยนะครับ ลองดูมันจะได้เท่าไหร่ มาทีนี้ขออนุญาตแผ่นกล้องมาฝั่งโต๊ะนะครับ ไม่รู้จะข้อออกหรือเปล่าเพราะผมติดกาว นะครับ ติดกาว เยอะเลยนะครับ ถ้าข้อออกก็โชคดีไปนะครับ ผมติดกาวรอบตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวปิดพัดลมไป มันจะปลิว ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับเพื่อนๆ มีเท่านี้วันนี้ ไม่ค่อยได้เจ็บหรอกครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเอากระปุกเล็กมาแคะด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะไม่พอค่าน้ำมันแล้วล่ะนะครับ 100 200 300 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15ได้นะครับ15ใบ 1,500นะครับ เดี๋ยวเอาอันเล็กมาแคะอีก